เราจะเห็นผู้หญิงคนนี้นอนแล้วก็อาบไปด้วยเลือดในตอนจบของอนิเมะโอชิซีซั่น2หลายคนก็จะสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ยังมีบางคนสงสัยอีกว่าผู้ชายที่ยืนดูอยู่เป็นใครอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาคุยกันในเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้หมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ต้องบอกเลยว่าคำถามนี้เนี่ยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ยเป็นคำถามที่ถามกันมามากเหมือนกันพอๆกับคำถามเด็กหญิงอีกาเลย ซึ่งไอ้เรื่องเด็กหญิงอีกาเนี่ยได้ทำคลิปเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ไปดูได้ แต่ว่าในคลิปนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของผู้หญิงคนนี้ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าจะงงก็ไม่แปลกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเรื่องราวเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะข้ามไปเยอะเหมือนกัน เหมือนกับว่าเอาส่วนที่น่าสนใจของภาคต่อไปเอามาไว้ให้เราดูก่อนนี่ก็เป็นเทคนิคการเล่าเรื่องของอาจารย์เขานั่นแหละนะฮะที่สลับเอาส่วนสำคัญของตอนซีซั่นหน้าเอามาไว้ซีซั่นนี้ให้เราตื่นเต้นเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเกิดความอยากดูซีซั่นหน้านั่นเอง ทีนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าคาตาโยเซยูระ เขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเรียกได้ว่าตอนนี้ณขนาดเนี้ยเป็นนักแสดงที่ดังมากในญี่ปุ่น อาจจะเรียกได้ว่าดังที่สุดหรือว่าเป็นเรียกว่าระดับท็อปของญี่ปุ่นเลยในณขนาดนั้นเลยก็ได้นะครับคือใน เวลาอ่านมังงะเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นยูระเรียกได้ว่ามังงะมันเป็นขาวดำอะเนาะเราก็จะได้ไม่ได้เห็นแบบยูระอะไรกันแบบรายละเอียดกันมากมายขนาดนี้แต่พอมาเป็นเมะเนี่ยเราได้เห็นแล้วอ๋อยูระเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสีผมเป็นยังไงดวงตาเป็นยังไงเราเห็นชัดขึ้นในอนิเมะมากๆทำให้ตัวละครเนี่ยมีชีวิตชีวาแล้วก็มีมิติมากขึ้นด้วยเราก็จะเห็นยูระเนี่ยเขามีตาที่เป็นดาวหกแฉกเหมือนกับไอด้วยนะก็คือเป็นดวงตาของคนที่ ดังอ่ะ ก็คือเป็นดวงตาของคนที่ดังสุดขีดนั่นแหละเป็นดวงตาของคนที่มีพลังที่จะทำให้คนน่ะหลงไหลได้ทีนี้ผู้ชายคนที่ยืนอยู่เนี่ยมีชื่อว่าคามิกิฮิคารุซึ่งหลายคนเนี่ยก็น่าจะผ่านตากันมาแล้วแหละว่าคนเนี้ยเขาคือแฟนของไอพูดง่ายๆว่าเป็นพ่อของอควากับรูบี้นั่นเองที่อควาดันเข้าใจผิดไปว่าพ่อของตัวเองเนี่ยตายไปแล้วจริงๆก็คือยังอยู่ก็คือคนนี้แหละคามิกิฮิคารุนะครับผมของอควาที่ สีเหลืองนะก็คือได้มาจากพ่อนั่นเองนะครับทั้งอควารูบี้เลยนะสีผมจะเหมือนพ่อถ้าสีผมเหมือนแม่ก็จะหัวม่วง <laughs> ทีนี้ ถามว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นไปได้ยังไงย้อนกลับไปก่อนว่าสองคนนี้เจอกันได้ยังไงดีกว่าฮิคารุเจอกับยูระได้ยังไงยูระเนี่ยอย่างที่บอกเป็นดาราดังในตอนนั้นเลยแล้วก็ยูระเนี่ย ด้วยความที่เป็นดาราดังเนี่ยเวลาที่เขาอยากจะดื่มอยากจะคุยอยากจะปรับทุกข์เนี่ยถ้าไปดื่มไปคุยกับคนในวงการด้วยกันเนี่ยมันจะไม่สะดวกเขาก็เลยต้องหาเพื่อนดื่มเขาจะเรียกว่าแบบเพื่อนดื่มอะเนาะเรียกเพื่อนดื่มมาดื่มด้วยกันในบาร์นะครับเขาก็จะดื่มกันแล้วก็ยูระเนี่ยก็ปรับทุกข์ไปในเรื่องของการทำงานถึงจะเป็นดาราดังเนี่ยก็มีเรื่องทุกข์ใจหรือเรื่องอึดอัดในวงการเช่นกันอย่างว่าแหละเผลอๆเนี่ยยิ่งดังอาจจะยิ่งมีเรื่องที่อึดอัดมากกว่าคนไม่ดังด้วยซ้ำที่แน่ๆก็คืองานเยอะแล้วก็เป็นงานที่ มีคนคาดหวังกับชิ้นงานของเขามากๆอันเนี้ยแน่นอนเลยทีนี้สองคนเนี้ยเป็นเพื่อนดื่มกันใช่ไหมแล้วก็เจ้าฮิคารุเนี่ยเขาก็รู้ว่ายูระเนี่ยชอบไปปีนเขาก็นัดกันว่าจะไปปีนเขาแล้วพอวันที่ไปปีนเขาเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นนี่แหละตัวยูระเองเนี่ยตกเขาลงมาแล้วก็ด้วยลมหายใจที่กำลังจะรวยรินฮิคารุก็เดินมาบอกว่าบอกแล้วไงว่าปีนเขานะไปเดินเขาเนี่ยให้ระวังตัวด้วยเพราะมันอันตรายซึ่งดูตรงนี้ก็รู้แล้วว่า ฮิคารุเนี่ยแหละเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้ทั้งหมดถูกไหมฮะ เป็นคนที่จัดการเรื่องนี้ทั้งหมดแต่ว่าบอกใบ้นิดนึงว่าตัวฮิคารุเนี่ยไม่ได้ลงมือทำเองเขามีผู้ช่วยในการทำสิ่งนี้เพราะฮิคารุเนี่ยจะไม่มีการมือเปื้อนเลยนะครับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหมอโกโร่ไม่ว่าจะเป็นไอหรือเป็นยูระเองเนี่ยฮิคารุไม่ได้ลงมือเองเลยเขาแบบชักใยคนอื่นอยู่เบื้องหลังทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ด้วยทำไมเขาถึงต้องทำให้ยูระเป็นแบบนี้นั่นก็เพราะว่าในตอนเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อควากำลังจะสร้างหนังที่มีชื่อว่า15ปีแห่งคำโกหก15ปีแห่งคำโกหกก็คือหนังที่จะสร้างจากชีวิตจริงของไอแล้วก็ฮิคารุโดยมันจะมีเรื่องประหลาดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าไอเนี่ยได้ทิ้งข้อมูล15ปีแห่งคำโกหกเอาไว้เนี่ยก่อนที่ไอจะตายเนี่ยไอก็ได้ทิ้งข้อมูลนี้เอาไว้กับผู้กำกับโกทันดะไทชิซึ่งไอก็บอกผู้กำกับว่าเดี๋ยวพอลูกหนูอายุ15ให้เอาข้อมูลเนี้ยให้ลูกหนูด้วยนะผู้กำกับโกทันดะก็สงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมเธอไม่ให้เองล่ะนี่แหละมันเป็นเลยเป็นข้อสงสัยว่าไอเนี่ยรู้ตัวเองว่าจะต้องตายถูกไหมเพราะสิ่งเนี้ยมันก็เหมือนพินัยกรรมอย่างหนึ่งเหมือนข้อความก่อนตายทิ้งไว้ให้อย่างหนึ่งถ้าไอเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะตายเนี่ยทำไมต้องทิ้งเอาไว้ให้ด้วยถูกไหมผู้กำกับก็เลยสงสัยไงว่าอ้าวแล้วเธอไม่รอให้เองอ่ะเธอมาฝากฉันไว้ทำไมแต่ก็รับฝากนะรับฝากมาพออควาอายุได้15ผู้กำกับก็ได้ส่งเป็นข้อมูลเนี่ยให้กับอความา ก็จะเป็นวิดีโอเป็นซีดีให้อควาเปิดดูนะครับในนั้นนะก็อย่างที่บอกจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับไอแล้วก็ฮิคารุนั่นเองทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็มีอยู่ว่าไอตัว15ปีแห่งคำโกหกเนี่ยที่อควาจะสร้างขึ้นมาเป็นหนังเนี่ยผู้กำกับมีแล้วก็ผู้กำกับโกทันดะนั่นแหละบทเหรออควาเนี่ยก็เป็นคนเขียนนั่นเองก็คือเป็นตัวหลักในการเขียนบทแต่ก็อาจจะมีผู้กำกับโกทันดะเนี่ยมาช่วยเกลาบทบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ตัวหลักที่เขียนก็จะเป็นอควานั่นแหละโปรดิวเซอร์ก็ไปหาไปคุยแล้วนะครับพวกนายทุนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาเอาไว้แล้วทีนี้เนี่ย15ปีแห่งคำโกหกเนี่ยอย่างที่บอกเลยมันเป็นหนังเกี่ยวกับชีวิตของไอแล้วฮิคารุนั่นเองซึ่งตัวละครหลักเนี่ยสิมันยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือไอนั่นเองใครจะมาเล่นเป็นไอซึ่งบอกเลยว่าในตอนนั้นเองยูระเนี่ยได้ถูกวางตัวไว้ว่าจะให้มาเล่นเป็นไอเพราะฉะนั้นแล้วในสายตาของฮิคารุเนี่ยจะต้องรีบจัดการยูระให้เร็วที่สุดมี2เหตุผลในการที่ต้องจัดการอย่างแรกเลยคือเจ้าฮิคารุเนี่ยนะกับผู้ช่วยของเขาเนี่ยจะคอยจัดการคนที่กำลังจะดังกว่าไอกำลังจะก้าวข้ามผ่านไอไปได้อะเขาจะไม่ยอมให้มีใครอะก้าวข้ามผ่านไอไปได้ฮิคารุเนี่ยก็จะต้องไปจัดการคนคนนั้นไม่ให้ก้าวข้ามผ่านไปได้โดยการที่จบชีวิตคนนั้นทิ้งซะนี่คือเมื่อกี้คือข้อแรกข้อที่2คือถ้าเกิดว่าหนังเรื่องนี้สร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่เป็นผลดีกับฮิคารุแน่นอนเพราะฮิคารุเนี่ยเขาไม่อยากที่จะให้ใครมายุ่งเรื่องของเขาอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าฮิคารุจัดการยูระเนี่ยครั้งเดียวเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยเป็นการจัดการคนที่จะดังกว่าไอไปได้แล้วก็เป็นการที่ไม่ให้อควาเนี่ยสร้างหนังเรื่องนี้ได้ถือว่าเป็นการขัดขวาง การสร้างหนังของอควานั่นเองนี่ก็เป็นคำตอบนะว่าผู้หญิงคนนี้คือใครและเหตุการณ์ที่เราเห็นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์อีกสักพักใหญ่ๆเลยเป็นเหตุการณ์หลังๆซีซั่นต่อไปเลยจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนเราถึงได้งงกันอยู่อย่างนี้ไงนะครับผมอ่ะเคลียร์แล้วเนาะถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์กันมาเดี๋ยวจะทำคลิปตอบให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ